สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีแถกมีดหรือว่าหลาบมีดนะครับ เป็นเหล็ก เค สามห้าสาม นะครับเหล็กเยอรมันนะครับ สรรพคุณต้านสนิมนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งกว่าเหล็กตลับลูกปืนประมาณ สามถึงสี่ เท่าตัวเลยนะครับ ชุดนี้ตีขึ้นรูปมาโดยนะครับตีขึ้นรูปมาโดยช่างเอกนะครับแชมป์ประเทศไทยแชมป์มีดอินเนปแล้วก็มีดคัตติ้งนะครับสนามโคราชนะครับเมื่อสมัยปีหก หกสามเข้าหกสี่นะครับผม เป็นเป็นแชมป์นะครับสองสมัยซ้อนเลยนะครับ นี่ครับฝีมือช่างเอกนะครับเป็นคนขึ้นรูปนะครับ ชุดนี้นะครับมาสไตล์เป็นด้ามประกบนะครับแกแต่งเว้าให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่ครับแต่งเว้านะครับ ก็แบ่งแบ่งปันในราคานะครับหลาบมีดนะครับในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ ลักษณะของรูปทรงก็สามารถดัดแปลงได้สามชนิดนะครับ เป็นมีดแล่นะครับ ส่วนทรงที่เพื่อนๆเห็นประมาณนี้นะครับสามารถดัดแปลงเป็นโบวี่ หรือว่า มีดอ่ามีดแคมป์ได้นะครับอ่าสามารถดัดแปลงได้สามชนิดนะครับ นี่อย่างเล่มนี้นะครับนี่สามารถทำเป็นมีดแคมป์เล็กได้นะครับ ความยาวโดยประมาณนะครับของเล่มนี้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ด จุดสี่ นิ้วนะครับ ความกว้างจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า นิ้วนะครับ นี่ สามารถดัดแปลงเป็นมีด มีดแคมป์นะครับมีดแคมป์ถ้าเป็นมีดโบวี่ สังเกตเห็นด้ามตรงนี้มันใหญ่ไหมครับเราลบด้ามออกตรงหลังนี่นะครับลบออกให้มันเล็กพอลบเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ หลังนี่มันจะโผล่ใช่ไหมครับ พอหลังโผล่นะให้เราไล่ มาสักครึ่งใบนี่ครับไล่ครึ่งใบ นะครับมาตรงนี้ตรงนี้โผล่แล้วก็ทำเป็นสันหลอกตรงหลังนะครับกลายเป็นโบวี่ได้เลยนะครับ ได้หลายรูปแบบนะครับ ยาวสุดยาวสุดนะครับยาวสุดเดี๋ยวลองวัดเล่มนี้นะครับยาวสุดนะครับ ยาวสุดอยู่ที่แปดนิ้วนะครับอันนี้ แปดจุดหนึ่ง นะครับถ้าไล่ก็น่าจะอยู่ที่แปดนิ้วยาวสุดอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง นะครับ กว้างประมาณ หนึ่งจุดหก นะครับ เดี๋ยวดูเล่มสุดท้ายครับ เล่มสุดท้ายอยู่ที่แปดนิ้วนะครับ กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ แต่แกตีสวยนะครับเห็นไหมครับ ผิวค้อนคือแกไล่เรียบมากนะครับตีเรียบนะครับนี่ครับ สันนี่แบบตรงเดะเลยนะครับปาดง่ายนะครับ คือตีเรียบอย่างเงี้ยมันปาดผิวง่ายนะครับปาดผิวง่ายจริงๆนะครับ นี่เลยครับราคานะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับฝีมือช่างเอกแชมป์ประเทศไทยนะครับที่เห็นเป็นคราบดินตรงนี้นะครับ เนี่ยครับคือเวลาช่างเอกแกตีเสร็จนะครับ เวลาตีเสร็จแกจะปักดินไว้นะครับ เอาน้ำพรมดินให้มันชุ่มๆนะตีเสร็จแล้วก็ปักไว้อย่างนี้นะครับ ตั้งไว้นะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องปักดินแล้วตั้งไว้นะครับ กันเหล็กมันงอเหล็กเหล็กมันเด้งนะครับ เพราะว่ามันร้อนร้อนเสร็จเอาวางพื้นนะครับเนี่ยถ้าวางกับพื้นเนี่ย พื้นถ้ามันไม่เรียบเนี่ยมันก็จะงอนะครับสันมันก็จะงอ เหล็กตัวนี้ถ้าเราไม่ได้ทำมีดแข่งขันนะครับ ทำเป็นมีดเฉพาะใช้งานทั่วไปนะครับ สรรพคุณของเขาเนี่ย ไม่จำเป็นต้องชุบน้ำหรือชุบน้ำมันนะครับ แค่เราเผาให้แดงเสร็จปุ๊บแล้วเอาเอาห้อยห้อยไว้นะครับ เอาห้อยไว้กับต้นไม้นะครับ มันก็จะมีค่าความแข็ง นะครับมีค่าความแข็งขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ นะครับถ้าบางคน แบบว่าใช้งานไม่ ไม่เยอะใช้งานไม่ใช่แบบว่าเป็นมีดแข่งขันนะครับมีดแข่งขันคือค่าความแข็งมันจะต้องสูงในระดับที่เวลาเราไปฟันไม้ในแต่ละด่านเนี่ย มันต้องใช้ความแข็งความเหนียวค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าเป็นมีดประมาณนี้ล่ะเราเราไม่ได้ใช้งานหนักนะครับเจีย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 ปาดปาดแต่งคมอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เผาไฟให้แดงเผาไฟให้แดงครับลากไปลากมาเตาถ่านนะครับลากไปลากมาพอมันแดงนะครับประมาณครึ่งใบนี่ก็เอาห้อยทิ้งไว้ก็ได้ครับ เดี๋ยวพอมันเย็นตัวมาปุ๊บเนี่ยตรงนี้ก็แข็งนะครับ นี่คือคือเหล็กที่ผมบอกเป็นเหล็กเทพคือสรรพคุณเขาเนี่ย มันสามารถ <coughs> สามารถแข็งตัวโดยอากาศได้นะครับ แตกต่างจากเหล็กแหนบนะครับ เอาเนี่ยครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ